สวัสดีครับ เราก็กลับมาสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะครับกับห้องเรียนออนแอร์เนาะวันนี้เรามาต่อกันกับจากเรื่องที่แล้วนะครับก็คือการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนาะ คืออันนี้คราวที่แล้วเราจบไปที่ไหนนะไหนจำได้ไหมเอ่ยก็ถ้าเราจำได้ก็คือเราจะบอกว่าคราวที่แล้วเราพูดถึงไมโอซิสเนาะขอทวนนิดนึงก่อนละกันนะฮะเราบอกว่าไมโอซิสเนี่ยมันเป็นการแบ่งเซลล์ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของกรณีของเซลล์สัตว์แล้วก็ถ้าเป็นกรณีของเซลล์พืชมันก็จะใช้ในการสร้างสปอร์เกิดขึ้นถูกไหมครับ คือการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ยปกติแล้วมีอยู่ สอง เฟสหลักๆ ก็คือเฟสที่เป็นไมโอซิสหนึ่งกับเฟสที่เป็นไมโอซิสสองที่เกิดขึ้นนะฮะ ทีนี้ถ้าเรามาดูกันต่อเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราเริ่มจาก สอง เอ็น เป็น N เดียวถูกไหมฮะแล้วเราก็บอกว่าโอเคเราพูดถึงระยะต่างๆของไมโอซิสไป เราเพิ่งพูดไปได้แค่ สาม ระยะ แต่มันเป็นระยะหลักแหละนะฮะก็คือ interphase หนึ่งอันนี้เหมือน interphase ปกติก็คือมีการจำลอง ดี เอ็น เอ เกิดขึ้น ตัวที่ระยะสำคัญที่สุดของไมโอซิสก็คือระยะ prophase หนึ่งถูกไหมฮะ prophase หนึ่งกระบวนการเหมือน prophase ก็ยังคงเกิดอยู่ แต่สิ่งสำคัญที่มันเกิดขึ้นมาคืออะไรนะ ส่วนของ homologous โครโมโซมมันมีการเข้าคู่กัน ถูกไหมครับ เราก็มีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของโครโมโซมระหว่าง non sister chromatid เกิดขึ้น ถูกไหมฮะเขาเรียกกระบวนการนี้ว่ากระบวนการ crossing over นั่นเองนะครับ ซึ่งมันทำให้เกิดความแปรผันทางพันธุกรรมเกิดขึ้น แล้วเราก็บอกว่าโอเค มันก็เกิดเป็น bivalent หรือ tetrad เกิดขึ้นนะครับ มาเรียง พอเข้าสู่ระยะ metaphase หนึ่งเด็กๆก็เอามาเรียงในแนว กึ่งกลางเซลล์ ถูกไหมฮะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในระยะ metaphase หนึ่งทีนี้ระยะต่อไปก็เหมือนเดิมฮะ เราเจอ metaphase เราต้องไป anaphase หนึ่งเราก็จะขึ้นสู่ระยะที่ สี่ ครับ ระยะที่ สี่ คือระยะ anaphase หนึ่งนะครับ เรามาทวนของเก่าก่อน ปกติผมจะสอนคู่กันไปเนาะ เด็กๆจะได้เปรียบเทียบกันง่ายๆ คือถ้าตอนที่มันเป็น แบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเด็กๆจำได้ไหมเป็นไง เด็กๆก็บอกว่าโอเค เด็กๆก็มันก็จะมีการแยกชิ้นส่วนของโครโมโซมออกจากกัน ถูกไหมเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนระยะเมทาเฟสเนี่ยเด็กๆเรียงมาแบบนี้ถูกไหมฮะพอเวลาเด็กๆแยกออกมาสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กๆก็แยกออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือระยะแอนนาเฟส ในการแบ่งเซลล์แบบ ไมโทซิส ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าเด็กๆมาดูในระยะ แอนนาเฟส หนึ่งล่ะเป็นยังไง ตอนเมทาเฟสหนึ่งเด็กๆเอา tetrad หรือ bivalent มาเรียงในแนว equatorial plane เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆจะเข้าสู่ระยะ แอนนาเฟส หนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เดี๋ยวผมวาดใหญ่หน่อยละกัน จะได้ย้ำว่าอันนี้คือของ แอนนาเฟสสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กๆจะไม่ได้ดึงโครโมโซมแต่ละไอ้ไม่ได้ดึงโครมาติด คือถ้าเป็นแอนนาเฟสเฉยๆ เราบอกว่าเราแยก sister chromatid ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นกรณีนี้เด็กๆไม่ได้แยก sister chromatid ครับ เด็กๆแยกอะไรเนี่ย เด็กๆแยก homologous โครโมโซมออกจากกัน อันนี้สำคัญมากนะครับ ตอนเราพูดถึง anaphase ในไมโทซิสเด็กๆมีการแยก sister chromatid ออกจากกัน แต่ถ้าเป็น anaphase หนึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เด็กๆจะมีการแยก homologous โครโมโซม ออกจากกัน ไปยังขั้วเซลล์แต่ละขั้วเซลล์นะครับ ไปยังแต่ละขั้วเซลล์เกิดขึ้น นี่คือสิ่งสำคัญนะเด็กๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือเจ้า anaphase หนึ่งเด็กๆก็จะมีการแยก homologous โครโมโซมออกจากกัน ตรงนี้คือ keyword ฮะ เพราะฉะนั้นแปลว่าพอมันเข้าสู่ระยะต่อไป ซึ่งคือระยะ telophase หนึ่ง ระยะ telophase หนึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร จริงๆ telophase หนึ่ง ทุกอย่างก็จะคล้ายกันกับ telophase ก็คือเยื่อหุ้มนิวเคลียส นิวคลีโอลัสมันเริ่มกลับมาสังเกตเห็นได้ถูกไหมฮะ แล้วก็ เริ่มมีการแบ่งไซโตพลาซึมเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าบางเซลล์ก็อาจจะไม่มีก็ได้แล้วแต่นะฮะ อันนี้ผมใส่ question mark ไว้ก็คือมันไม่ใช่ทุกเซลล์ที่มันจะมีเนาะ มันอาจจะมีการ สร้าง nuclear envelope ขึ้นมาใหม่ นะครับ สังเกต เห็น นิวคลีโอลัส ได้นะฮะ แล้วก็ มันอาจจะ มีการแบ่งไซโตพลาซึมเกิดขึ้นนะครับ โอเคนะฮะก็คือไซโตไคนีซิสเกิดขึ้น ตรงนี้คือสิ่งที่มันน่าสนใจแล้วมันก็เกิดขึ้นมานะครับ ทีนี้อันที่ผมอยากจะบอกเด็กๆคืออันนี้ฮะ ผมจะกำลังจะชี้ให้เด็กๆดูว่าถ้าแสดงว่าถ้าเด็กๆสมมติว่าเด็กๆวาดออกมาเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือในระยะ telophase หนึ่งเนี่ยเซลล์ของเด็กๆมันก็ควรจะหน้าตาเป็นแบบนี้ เด็กๆก็จะมีสองนิวเคลียสถูกไหมอันนึงก็เป็นตัวใหญ่ อันนึงก็เป็นตัวเล็กแบบนี้ วาดย่อๆแบบนี้ถูกไหมฮะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กๆจะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยเราตั้งต้นที่เท่าไหร่ขอย้อนไปดูหน่อยนะฮะ ตอนแรกเราตั้งต้นที่ สอง เอ็น เท่ากับ สี่ ถูกไหมฮะ อยู่ในระยะ metaphase หนึ่งเด็กๆจะเห็น สอง เอ็น เท่ากับ สี่ หรือผมไม่เขียนที่ prophase หนึ่งมันก็คือ สอง เอ็น เท่ากับ สี่ เหมือนกัน ถูกไหมฮะ แต่พอเวลาเด็กๆแบ่งจนสิ้นสุดกระบวนการ telophase หนึ่ง แต่ละเซลล์เด็กๆอะครับ มันเหลือ n เท่ากับ สอง ละ คำถามสำคัญเลยครับ คำถามนี้สำคัญมากนะ แล้วทำไมมันไม่จบ ถามว่ามันจบที่ไมโอซิสหนึ่งแบบนี้เลยได้ไหม แล้วไม่ต้องต่อไมโอซิสสอง ก็จำนวนโครโมโซมอยู่ลดลงครึ่งหนึ่งแล้วอะอยู่เริ่มต้นที่ สอง เอ็น เท่ากับ สี่ สุดท้ายแล้วเด็กๆมาได้ที่ n เท่ากับ สอง อ้าวโครโมโซมก็ลดลงครึ่งหนึ่งแล้วทำไมมันต้องแบ่งไมโอซิสสองต่อ ในเมื่อมันเหลือ n เท่ากับ สอง ละ ถูกไหมครับ ทันทันที่ผมพูดไหมอ่ะเดี๋ยวผมเขียนไดอะแกรมใหม่ก็ได้จะได้ดูง่ายๆ เอ่อเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเด็กๆดูเซลล์เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ พอเวลา ตอนแรกอะเด็กๆบอกว่าเด็กๆตั้งต้นที่ สอง เอ็น เท่ากับสี่ถูกไหมครับพอเวลาเด็กๆแบ่งไปเรื่อยๆปุ๊บเด็กๆบอกว่าสิ้นสุดกระบวนการเด็กๆได้เซลล์ลูกออกมาสองเซลล์ ถูกไหมแต่ละเซลล์เด็กๆก็เหลือเป็น อันใหญ่หนึ่งอันอันเล็กหนึ่งอันอันใหญ่หนึ่งอันอันเล็กหนึ่งอันก็ n เท่ากับสอง นี่คือไมโอซิสหนึ่ง พี่ถามว่าเราจบที่ตรงนี้ได้ไหมผมถามที่ไมโอซิสหนึ่งแล้วจบตรงนี้ได้ไหมไม่ไปต่อ คำตอบก็คือ ไม่ได้ครับ ไมโอซิสจะไม่มีวันจบแค่ไมโอซิสหนึ่งถ้าคุณเริ่มกระบวนการไปแล้วมันต้องไปจบหลังไมโอซิสสอง เหตุผลสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่เถียงครับที่เราพูดมาทั้งหมดไม่มีอะไรผิดเลยตั้งต้น สอง เอ็น เท่ากับสี่สิ้นสุดที่ n เท่ากับสองไม่มีใครผิดครับ แต่มันยังไม่ใช่จุดเริ่มต้นจริงๆเพราะเด็กๆอย่าลืมว่าไอ้เจ้า สอง เอ็น เท่ากับสี่เนี่ยโครโมโซมหนึ่งแท่ง เด็กๆมีโครมาติดสองอัน หรือพูดว่าโครโมโซมหนึ่งแท่งเด็กๆยังมี ดี เอ็น เอ เป็นสองเท่าอยู่ถูกไหมครับเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเด็กๆมองเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือแสดงว่าในระยะ จี วัน จริงๆก็คือเซลล์ตั้งต้นเลยของเขาเนี่ย จี วัน phase เด็กๆควรจะต้องมีโครโมโซมหน้าตาเป็นไง แบบนี้ถูกไหมครับใช่ไหมแสดงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือถ้าเด็กๆมองอย่างนี้เป็นระยะ prophase หนึ่ง เด็กๆจะพบว่าโครโมโซมหนึ่งแท่ง มีสองโครมาติด ถูกไหมฮะหรือเราบอกว่ามันมี ดี เอ็น เอ อยู่ สองโมเลกุล ถูกปะ แต่ตอนตั้งต้นจริงๆเด็กๆมันเด็กๆจะเริ่มที่ สอง เอ็น เท่ากับสี่เหมือนกันครับแต่ว่าเด็กๆจะเริ่มที่ โครโมโซมหนึ่งแท่ง มี ดี เอ็น เอ อยู่แค่หนึ่งโมเลกุลถูกไหมครับ มี ดี เอ็น เอ อยู่แค่หนึ่งโมเลกุลนะครับอันนี้คือ keyword เลยฮะเด็กๆสังเกตไหมแปลว่าตอนเริ่มต้นเด็กๆเริ่มจากหนึ่งแท่งแล้วมี ดี เอ็น เอ อยู่แค่หนึ่งโมเลกุลต่อแท่ง แต่ตอนที่เด็กไปนับ prophase หนึ่ง metaphase หนึ่งเด็กๆจะเห็นว่าหนึ่งแท่งของโครโมโซมเด็กๆมันมีโครมาติดอยู่สองอันหรือพูดง่ายๆว่ามี ดี เอ็น เอ อยู่เป็นสองเท่า พอสิ้นสุดกระบวนการเด็กๆดูสิพอมันเข้าสู่ n เท่ากับสองตรงนี้ n เท่ากับสองก็จริงไม่เถียงแต่สิ่งที่มันยังผิดอยู่ก็คือไม่ใช่ผิดสิ่งที่มันยังไม่ปกติก็คือโครโมโซมหนึ่งแท่งมันยังมี ดี เอ็น เอ เป็นสองเท่าอยู่ มันจำเป็นต้องแยกออกครับให้มันเหลือโครโมโซมหนึ่งแท่ง แล้วมีแค่ หนึ่ง ดี เอ็น เอ อยู่แค่หนึ่งโมเลกุลนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเป็นกรณีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ โครโมโซมหนึ่งแท่ง มี ดี เอ็น เอ อยู่สองเท่า สองโมเลกุล ซึ่งมันเป็นสองเท่าของปกติ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเด็กๆจะแบ่งต่อ เด็กๆก็ต้องแบ่งต่อฮะ ถูกไหมฮะ เด็กๆก็ต้องแบ่งต่อไป เพื่อสุดท้ายแล้วเซลล์ที่เด็กๆต้องการคืออะไรครับ เซลล์ที่เด็กต้องการก็คือเด็กๆต้องการให้มันกลายเป็น เหลือแค่ โครโมโซมสองแท่งเท่าเดิมถูกไหม แต่ว่า หนึ่งแท่งจะมีแค่หนึ่งโครมาติด นี่คือสิ่งที่เด็กต้องการครับ พอเวลาเด็กๆไปเข้าสู่ไอ้ไมโอซิสทูเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กก็จะเหลือเป็น n เท่ากับสองหมดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไมโอซิสทู เด็กๆก็จะเหลือเป็น n เท่ากับสองนะครับ โดยแต่ละโครโมโซม เด็กๆมี ดี เอ็น เอ อยู่แค่หนึ่งโมเลกุลนะครับ เพราะฉะนั้นโครโมโซมหนึ่งแท่งมี ดี เอ็น เอ อยู่หนึ่งโมเลกุล นั่นคือสิ่งที่เราต้องการครับ n เท่ากับสองก็จริง แต่ว่า มันไม่เหมือนกับ n เท่ากับสองตอนจบ ถูกไหม n เท่ากับสองตอนจบเด็กๆได้เป็น โครโมโซมหนึ่งแท่งมี ดี เอ็น เอ อยู่แค่หนึ่งโมเลกุล นั่นคือสิ่งที่เราต้องการครับ โอเคปะ โอเค เมื่อกี้เราจบถึงไหนแล้วนะ เราเริ่ม interphase prophase หนึ่ง metaphase หนึ่ง anaphase หนึ่ง telophase หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องไปต่อ ถูกไหมครับ เราก็ต้องไปที่ meiosis ทูต่อละ ถูกไหมฮะ ทีนี้อันที่น่าสนใจก็คือเซลล์บางเซลล์มันก็อาจจะเข้าไปหลังจาก telophase หนึ่งก็คือเข้า prophase ทูไปเลย แต่ว่าหลาย ๆ เซลล์ก็จะมี interphase ทูเกิดขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าพอเป็น interphase ทูเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ สำคัญมากครับ ถ้าเด็กๆจะเกิด interphase ทู ผมใส่ question mark ไว้เนาะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ ถ้ามีสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ มันจะต้องต่างจาก interphase ปกติหรือ interphase หนึ่งครับ เพราะ เราต้องการลดจำนวน โครมาติด เราจะต้องไม่มีการจำลอง ดี เอ็น เอ เกิดขึ้น ก็เรากำลังจะลดอยู่เราจะไปเพิ่มอีกทำไมถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น interphase ทูจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ แต่ว่า key สำคัญเลยก็คือ มันจะต้องไม่มี การจำลอง ดี เอ็น เอ เกิดขึ้น นะครับ มันจะต้องไม่มีการจำลอง ดี เอ็น เอ เกิดขึ้นนะฮะ มันต้องไม่มีการเกิด ดี เอ็น เอ replication นะครับ อันนี้จะเป็น interphase ของจริงก็คือเด็กๆแค่คั่นไว้เฉยๆนะครับ อาจจะมีการเตรียมความพร้อมสำหรับ meiosis ทู ต่อไป โอเค นะครับมันอาจจะมีการเตรียมความพร้อมความพร้อมสำหรับ meiosis ทู ต่อไป แต่ว่า บางเซลล์ก็ไม่มีเลยนะครับ ทีนี้ด้วยความที่ nature ของ interphase ทู เนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างจาก interphase ปกติหรือ interphase หนึ่ง เพราะว่าเขาไม่มีการจำลอง ดี เอ็น เอ เกิดขึ้น ตำราบางเล่มเขาก็เลยไม่เรียก interphase นะครับ อันนี้บอกไว้เผื่อเด็กๆไปอ่านเจอหนังสือเขาอาจจะเรียกมันว่า interkinesis ก็ได้นะครับ อาจเรียกว่า interkinesis ก็ได้นะครับเขาจะไม่เรียก interphase ทูละก็อาจจะเรียกว่ามันเป็น interkinesis แทนนะครับก็แล้วแต่นะฮะนั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทีนี้หลังจากนี้แล้วเนี่ยเด็กๆก็จะเข้าสู่กระบวนการแบ่งเซลล์แบบ ไมโอซิสทูปกติ ซึ่งไมโอซิสทูปกติก็จะหน้าตาคล้ายๆกับ ไมโทซิสละนะฮะเพราะมันก็คือเป้าหมายเราก็คือเราต้องการแยก sister chromatid ออกจากกันถูกป่ะเพราะฉะนั้นระยะหลังจากนี้ก็จะคล้ายๆกันละนะครับเราก็ไปดูกัน เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆเข้าสู่ระยะต่อมาก็คือ prophase ทู ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับโครโมโซม condensation เยื่อหุ้มนิวเคลียสถ้ามันสร้างขึ้นมาก่อนหน้านั้นก็สลายไปถูกไหมครับโครโมโซม condensation ก็คือมีการ ขดตัวของโครโมโซมเกิดขึ้นนะครับ nuclear envelope และนิวคลีโอลัสเป็นไง สลายถ้ามันถ้ามันโผล่มานะแต่ว่าถ้าตอนระยะ telophase วันเด็กๆไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ก็ไม่ต้องทำนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ prophase ทู ไม่มี การเข้าคู่ของ homologous โครโมโซมเกิดขึ้นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเซลล์ระยะนี้ก็ง่อยๆธรรมดาก็เด็กๆก็จะเห็นเป็นชึบๆ ก็เด็กๆก็จะเห็นเป็นตัวใหญ่อันนึงตัวเล็กอันนึงแบบนี้ธรรมดานะครับเข้าสู่ระยะถัดไปก็คือระยะ metaphase ทู อันนี้ก็เหมือนเดิมถูกไหมครับเด็กๆก็เอาโครโมโซมทั้งหมดมาเรียงในแนวกึ่งกลางเซลล์ เรียงเป็นคู่ไหมก็ไม่ถูกไหมครับโครโมโซมทั้งหมดก็มาเรียงในแนวกึ่งกลางเซลล์ ในแนว equatorial plane เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็แปลว่าถ้าเด็กๆดูโครโมโซมในระยะนี้สิ่งที่เด็กๆเห็นก็คือเด็กๆก็เอาโครโมโซมสองอันมาเรียงชุบอันใหญ่อันนึงอันเล็กอันหนึ่งชุบชุบ เรียบร้อย นี่คือ metaphase ทู จากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับก็เข้าสู่ระยะต่อมาก็คือระยะ anaphase ทู ถูกไหม ถ้าเข้าสู่ระยะ anaphase ทู สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ anaphase ทู ก็แยก sister chromatid ถูกไหมฮะ sister chromatid ก็จะแยกออกจากกัน ถูกไหมฮะ sister chromatid เด็กๆก็แยกออกจากกัน เพราะฉะนั้นแปลว่าไอเดียของเราก็คือเด็กๆก็จะกลายเป็นเซลล์หน้าตาแบบนี้ ถูกไหมฮะ แล้วก็สุดท้ายครับ ก็เข้า telophase ทู อันนี้คือผมคิดแค่เซลล์เดียวนะ แต่จริงๆเราตั้งต้นที่สองเซลล์ถูกไหมอันนี้ผมวาดแค่เซลล์เดียวเนาะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายพอ telophase ทูก็สิ้นสุดกระบวนการธรรมดา ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตไม่วาดละกันนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเอาวาดก็ได้อะก็คือเด็กๆก็จะได้เป็น ยาวๆหนึ่งอัน สั้นๆหนึ่งอัน สองฝั่ง เรียบร้อย เสร็จแล้วจบกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสก็มีเท่านี้เองนะฮะ easy ไหม easy เนาะ เพราะฉะนั้นพยายามเข้าใจให้ดีครับ ก็คือผมแนะนำว่าถ้าเด็กๆอยากเข้าใจเรื่องไมโอซิสจริงๆอ่ะเด็กๆลองกำหนดเซลล์ขึ้นมาลองไปนั่งวาดรูปที่บ้านก็ได้ครับ ลอง วาดว่าเอาสมมติเราบอกว่ามีเซลล์ สอง เอ็น เท่ากับหก ลองวาดซิว่าแต่ละระยะมันมีการเปลี่ยนแปลงไง เด็กๆจะเห็นชัดครับว่าทำไมมันถึงเป็น n เท่ากับสาม แล้ว n เท่ากับสามทำไมต้องเข้าไมโอซิสสองต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอเข้าใจไอเดียเนาะ เพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดที่เราพูดถึงไปนะครับ เรามาสรุปกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าสรุปเป็นตารางแล้วกันเนาะ เปรียบเทียบระหว่างไมโทซิส ไมโอซิสหนึ่ง แล้วก็ไมโอซิสสองว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามา conclusion กันดีกว่า นะครับ โอเค conclusion ตอนนี้ผมก็จะแบ่งเป็นอ่าเป็นทำเป็นตารางง่ายๆแล้วกัน ก็คือเป็น ไมโทซิส ไมโอซิสหนึ่ง แล้วก็ไมโอซิสสองนะครับ เราลองมาเปรียบเทียบกันว่าว่ามันมีอะไรเหมือนกันอะไรต่างกันนะครับ ก็ถ้าเรามาดูเปรียบเทียบกันเลยนะฮะก็เรามาเริ่มอันที่หนึ่งก่อนนะฮะ เราพบที่ไหนนะไมโทซิสเราพบที่ไหนนะ เซลล์ที่พบอ่ะผมเปรียบเทียบให้ ไมโทซิสเราพบที่ somatic cell ส่วนใหญ่นะครับ ถูกไหมแต่ถ้าเป็นกรณีของไมโอซิสเราพูดไปแล้วก็คือเราพบใน เซลล์สืบพันธุ์ สัตว์ ถูกไหมครับ หรือว่า กระบวนการสร้างสปอร์ในพืช ถูกไหมฮะสปอร์ sporogenesis ในพืช อันนี้คือสิ่งที่เจอกัน ถูกไหมฮะ การเปลี่ยนแปลงโครโมโซมเป็นยังไงอ่ะ ชุดโครโมโซมครับ diploid haploid อ่ะไหนลองว่าซิเกิดอะไรขึ้น ถ้าเด็กๆดูที่ไมโทซิส ไมโทซิสเด็กๆก็จะบอกว่าโอเค ถ้าเด็กๆตั้งต้นที่ สอง เอ็น เด็กๆก็จะได้เป็น สอง เอ็น เกิดขึ้น ถ้าเด็กๆตั้งต้นที่ n เดียว เด็กๆก็จะได้กลายเป็น n เดียวเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นถูกไหมฮะ แต่ถ้าเป็นกรณีของไมโอซิส ส่วนไมโอซิสหนึ่งเนี่ยก็คือ สอง เอ็น เด็กๆจะกลายเป็น n เดียว แล้วหลังจากนั้นเด็กๆก็จะเอา n เดียวตรงนี้ไปแบ่งต่อให้กลายเป็น n เดียวเหมือนเดิม ถูกไหมครับ ลักษณะทางพันธุกรรมของเซลล์ลูกเป็นไง ไมโทซิสมันเหมือนเดิมทุกประการ ถูกไหมครับไมโอซิสหนึ่งกับไมโอซิสสองนี้ผมขอเรียกรวมกันเลยแล้วกันนะฮะ มีความแปรผัน ทางพันธุกรรมเกิดขึ้นนะครับมีความแปรผันทางพันธุกรรมเกิดขึ้นถ้ามันเป็นแบบไมโอซิสถูกไหมฮะ จำนวน daughter cell เป็นไงจำนวนเซลล์ลูกที่เกิดขึ้นเป็นไง ถ้าเป็นไมโทซิสเด็กๆได้ เริ่มจากหนึ่งก็จะกลายเป็น สอง ส่วนไมโอซิสเด็กๆเริ่มจาก หนึ่งก็จะกลายไปเป็น สี่ ถูกไหมครับ daughter cell เพราะเราบอกแล้วว่ามันต้องกำจัดทิ้งไอ้กำจัดโครโมโซมส่วนต่างออกไปนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นว่าเริ่มจากหนึ่งก็จะกลายเป็นสี่ daughter cell เมื่อสิ้นสุดกระบวนการถูกไหมครับ homologous โครโมโซมเป็นไง homologous โครโมโซม homologous โครโมโซม pairing synapsis ผมใช้คำนี้ละกัน ก็คือการเข้าคู่กันของเจ้าตัว homologous โครโมโซมนะครับไมโทซิสเข้าคู่ไหม ไม่เข้าคู่ไมโอซิสหนึ่งเข้าคู่ไหมครับ เข้าคู่ถูกปะ ส่วนไมโอซิสสองไม่เข้าคู่แล้วถูกไหมฮะก็เหมือนเดิมนะครับพอ synapsis แล้วเราก็ตามไปด้วยในเรื่องของการเกิด crossing over ครับ ก็ prophase เฉยๆมันไม่มีการ crossing มันไม่มีการเข้าคู่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแปลว่าในไมโทซิสเด็กก็ไม่เกิด crossing over ขึ้น ไมโอซิสสองเกิดไหม ไมโอซิสสองก็ไม่เกิดเพราะว่าเราไม่ได้มีการเข้าคู่กันของ homologous โครโมโซมเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราจะเกิด crossing over เฉพาะใน prophase หนึ่งของ meiosis หนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือ prophase หนึ่งหมด นะครับ โอเค อันต่อมาก็คือเปรียบเทียบระยะเมตาเฟส ผมใส่ระยะเมตาเฟสแล้วก็วงเล็บไปนะก็คือเมตาเฟสของทุกอันแหละนะฮะถ้าเป็นไมโทซิสเด็กๆเอาโครโมโซมมาเรียงถูกไหมฮะ ตัวไมโอซิสสองก็เป็นโครโมโซมเรียงตัวเหมือนกัน แต่ถ้ามันเป็นกรณีของไมโอซิสหนึ่ง เด็กๆเอาโครโมโซมมาเรียงตัวไหม ไม่ได้เอาโครโมโซมมาเรียงตัวเด็กๆเอาอะไรมาเรียงตัวครับเอา bivalents หรือ tetrads มาเรียงตัว ถูกปะแต่เด็กไม่ได้เรียงแถวเดียวเด็กๆเรียงเป็นคู่เกิดขึ้นนะฮะถ้ามันเป็นกรณีของไมโทซิสกับไมโอซิสสองเนี่ยเด็กๆใช้โครโมโซมมาเรียงตั้งแถวเดียวกันเลยถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็นกรณีของเมทาเฟสหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กๆเอาคู่โฮโมโลกัสโครโมโซมเนี่ย มาเรียงกันในแนวกึ่งกลางเซลล์นะครับ ไหนเปรียบเทียบตระกูลแอนาเฟสสิ ถ้าเป็นไมโทซิสเด็กๆแยก sister chromatid ออกจากกันถูกไหมครับ จากกันถูกไหมฮะไมโอซิสสองเด็กๆก็แยก sister chromatid ออกจากกันเหมือนกัน สิ่งที่ต่างก็คือในระยะ anaphase หนึ่งเด็กๆไม่ได้แยก sister chromatid เด็กๆแยก homologous chromosome ออกจากกัน ออกจากกันนั่นเองนะครับ โอเคไหมเด็กๆพอเห็นภาพสิ่งที่มันเกิดขึ้นในกระบวนการไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือไอเดียหลักๆที่ผมพยายามจะเปรียบเทียบให้ดูเพราะฉะนั้นเด็กๆเห็นกระบวนการแล้วนะครับก็คือเราบอกว่าเราเรียนสองอย่างถูกไหมครับเราสรุปกันอีกทีหนึ่งก็คือเรามีไมโทซิสกับไมโอซิสซึ่งสองกระบวนการนี้ก็มีความแตกต่างกันหลายอย่างอย่างกรณีของเซลล์ที่มันพบไมโทซิสปกติเด็กๆพบในเซลล์สืบไอเซลล์ร่างกายถูกไหมฮะจริงๆในกรณีของพืชเด็กๆก็จะพบในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนาะอันนี้โน้ตไปให้เพิ่มนิดนึงละกัน พบในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเซลล์พืชนะครับ แกมีดนะแกมีดคือเซลล์สืบพันธุ์ ส่วนไมโอซิสเด็กๆก็จะพบในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของสัตว์หรือว่าการสร้างสปอร์ของของพืชนั่นเองนะครับจำนวนชุดโครโมโซมปกติมันจะไม่เปลี่ยนถูกไหมฮะถ้ามันเป็นไมโทซิสก็คือ สอง เอ็น เป็น สอง เอ็น เริ่มต้นที่ n เดียวก็จะจบที่ n เดียวนะครับส่วนไมโอซิสหนึ่งกับไมโอซิสสองเนี่ยจริงๆโดยกระบวนการแล้วมันคือ สอง เอ็น ไปเป็น n แต่ว่าจริงๆมันลดลงตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งแล้วล่ะก็คือ สอง เอ็น เหลือ n เดียวนะครับในไมโอซิสสองก็คือเป็น n กลายเป็น n ต่อเหมือนเดิมนะฮะ ลักษณะทางพันธุกรรมถ้ามันเป็นไมโทซิสเหมือนเดิมทุกประการนะครับส่วนไมโอซิสอันนี้จริงๆถ้าจะแยกก็คือไมโอซิสหนึ่งความหลากหลายแต่ว่าไมโอซิสสองจะเหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้พี่เขียนชุดรวมกันไปเลยก็คือเน้นว่าโอเคทั้งหมดมันคือเกิดความแปรผันขึ้น at the end นะครับสิ้นสุดกระบวนการไมโทซิสได้สองไมโอซิสได้สี่ถูกไหมฮะ การจับคู่ของโครโมโซมและ crossing over เราพบเฉพาะในระยะ prophase หนึ่ง ไมโทซิสกับ prophase กับไมโอซิสสองไม่เจอนะครับ metaphase ก็ไมโทซิสกับ metaphase สองคล้ายกันคือเอาโครโมโซมมาเรียงแต่ว่าถ้าเป็นกรณีของไมโอซิสหนึ่งเด็กๆจะเอา bivalent หรือ tetrad มาเรียงถูกไหมครับส่วน anaphase ก็เหมือนกันไมโทซิสกับไมโอซิสสองเด็กๆแยก sister chromatid ออกจากกันแต่ว่าพอเป็นไมโอซิสหนึ่งเด็กๆจะแยก homologous โครโมโซมออกจากกันนะครับ อันนั้นคือไอเดียทั้งหมดของการแบ่งเซลล์โอเคไหมเด็กๆพอเข้าใจกระบวนการไหมครับคือสิ่งที่ผมอยากจะเน้นก็คือเวลาเด็กๆเรียนในโรงเรียนอ่ะเขาอาจจะเน้นการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในแต่ละขั้นตอนแต่ว่า ตัวผมเองเนี่ยผมอยากจะเน้นเด็กๆนิดนึงว่าอย่าไปยึดติดกับไอตัวแค่แต่ละระยะมีอะไร เด็กๆต้องเห็นความสัมพันธ์หรือการเปลี่ยนแปลงของโครโมโซมที่มันเกิดขึ้นตลอดการแบ่งเซลล์ ไม่งั้นเด็กๆจะไม่มีวันเข้าใจเลยครับว่าทำไมไมโอซิสต้องมีไมโอซิสสองต่อไม่จบแค่ไมโอซิสหนึ่งนะครับแนะนำว่าเด็กๆลองกลับไปทวนแล้วโดยการวาดรูปก็ได้ครับเด็กๆจะได้ลองดูว่ามันเป็นยังไง ข้อสอบหลายๆโรงเรียนก็ชอบออกให้เด็กๆวาดรูประยะต่างๆ ของการแบ่งเซลล์กำหนดจำนวนโครโมโซมตั้งต้นมาให้นะครับอันนี้เด็กๆพยายามไปฝึกทวนดูนะฮะคือขั้นตอนมันค่อนข้างเป็น process ต่อเนื่องกันมันเป็น flow ลงมาเรื่อยๆนะครับก็ลองไปทวนดู step แต่ละอันว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคไหมน่าจะพอตามทันนะครับก็เดี๋ยวในตอนต่อๆไปเรากำลังจะขึ้นเรื่องของ genetics แล้วนะครับตอนนี้เราเข้าใจ concept ของ ไอ้เรื่องของ ดี เอ็น เอ ยีนโครโมโซมแล้วก็เข้าใจเรื่องไมโทซิสไมโอซิสแล้วนะครับในตอนต่อๆไปเราจะพูดถึงเรื่องกฎของเมนเดลการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งเราก็จะกลับมาที่เรื่องการแบ่งเซลล์บ่อยๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆพยายามทำให้มันแม่นแม่นๆเลยนะครับโอเคเนาะสำหรับตอนนี้เราเอาไว้เท่านี้ละกันนะครับขอบคุณครับ